นี่บ่แม่กิ๊ก โอ้ งามครับพี่น้องหลังนี้
โอ้ยมีแต่ตัวสวยๆเลย ว่าแต่สิบ่มีเนาะมิด
หลังนี้งามครับพี่น้อง สุดยอดไกลๆพุ่นดีครับผม นี่บ่
โอ
อุ้ย
้
นั่นสวดๆอยู่ตัวพี่น้อง
สุดกบาล
นี่ครับมีปลาหยังบ่น้อ
ห่วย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 
อุ้ยพี่น้อง
โอ้ปลาขาวใหญ่ปลา
ปลาขาวเทิงปลากังไงครับผมอ้าว
เบิดนี่ต้องแบบนี้
นี่ครับ
ตุ่มไป
ไข่โป่งๆครับไข่น้อยบ่มีครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดี FC ทุกท่านนี่คือเก่าครับผมทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยครับผม
จ้า มื้อนี้มาพ้อกับช่องแม่กิ๊กพาลุยคือเก่าเนาะพี่น้อง
แม่นครับ
มื้อนี้พ้อกันเสาร์วันที่26กุมภาพันธ์เอ้ยมีนาคม <laughs> แม่กิ๊กก็ลงพี่น้องมีนาคมปี66เด้อจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กก็พาลงห้วยคือเก่าจ้ามาหาใส่ตุ่มคือเก่าเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าจักสิได้สิหมานหรือบ่นี่บ่ฮู้เด้อพี่น้องก็
มื้อนี้สิลองมาแก้มือเบิ่งครับมื้อนี้ <laughs> แก้มือตกบ่ครับ
ลุ้นกันเบิ่งจ้ะ จ้า
เพราะว่าคันขึ้นเทิงโคกเดี๋ยวนี้ฮ้อนแฮงครับพี่น้อง ก็รอเบิ่งว่าฝนเขาว่าฝนจะมามื้อนี้ครับผม
เมื่อวานนี้บ่หมานปานใดเนาะ
แม่นเมื่อวานบ่หมานครับผม
แต่ว่าก็พอได้กินอยู่พี่น้อง
แม่นครับ
หมกก็กินบ่เบิดพุ่นล่ะจ้ะหมกใหญ่หลาย ไปลุ้นกับแม่กิ๊กจ้าว่าสิหมานหยังมื้อนี้ไปกันจ้าตุ่มเฮาก็อยู่ข้างหลังเนาะ
แม่นตุ่มตากตุ่มไว้ก่อนครับผม
ตากตุ่มอยู่จ้ะ
เอาเริ่มต้น หลังแรกแห่งหมานอีกคือเก่าครับผม
พอดีเนาะ
แม่น นี่หลังหนึ่งเด้อครับพี่น้อง เมื่อกี้คาทำเด้เรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้ แก่ตัววิทย์บ่เนาะพี่น้องมื้อนี้ ฮะ โอเคแล้วครับ พี่น้องหลังสุดท้ายแล้วครับผม ถ้าลุ้นกันว่าตอนยามครับผมว่ามื้อนี้แม่กิ๊กสิแก้มือตกบ่ครับหมานบ่
มา
ใช่แล้ว5 โมงพอดีพี่น้อง
ปลาอีหยังล่ะ
ผมกับแม่กิ๊กก็สิได้พากันไปนั่งพัก หรือว่าสิแนมหาไข่มดแดงห้างมดแดงลองเบิ่งครับผม แม่กิ๊กกำลังแงกหามีบ่เนาะ มันก็มีเป็นบางโซนนะครับห้างมดแดงมันว่าสิมีทั่วไปครับผม เอาพี่น้องเขาพอห้างมดแดงครับผมบ่สูงครับผมกองลงมาครับพี่น้อง
ว่าบ่ฮู้ว่าตรงบ่ตรง
โอ้ตรงนี่กิ๊กโอ้
อู้ย
ยเลยพี่น้อง
ตรงคักแน่เนาะอ้ายเนาะอุ้ยไข่บ่ดกแท้อ้าย
พูดอะ
ปาด ไข่ดกแฮะ
เอาพี่น้อง
อะไรสิบ่แตกวะเนี่ย เด้อมันกี่สันใส่กระสอบ
ไปครับกิ๊ก โอ้
ไปเด้อไปเด้อ
ยกิ๊กอย่าไม่เฮีย
แน่นแห้งเลยอ้าย
แห้ง
อุ้ยไข่หลายไข่ดก
นะ หาเบิ่งตอนเทครับผม นี่พี่น้องนี่คือเทให้เบิ่งครับผมป๊าด ตั้งเดียวพี่น้องเลยบักงามเลย
มาตรฐาน
มาตรฐาน มันบ่สูงก็เลยกองลงมาเลยครับ ต้นก็บ่ใหญ่ครับ
ด่วนหน่อยเนาะ
ต้นด้วนหน่อย
อุ้ยไข่ตรงๆงามๆเลยพี่น้องไข่พอดีงามเลย
นี่นะครับ นี่นะครับ เอาคือครับห้างอุ้ยงามครับเนาะ ครับพี่น้องระหว่างรอยามตุ่มนะพี่น้องก็เลยเลาะเบิ่งกับแม่กิ๊ก พอดีก็ไม่เห็นห้างนี่แหละครับ กะตรงอยู่ครับแต่ว่าห้างอึดครับพี่น้องท่านนี้
บ่ค่อยมีห้างนะ
บ่ค่อยมีห้าง พอมันเป็นลำน้ำนี่ส่วนมากห้างบ่ค่อยเห็น แต่ก็เป็นบางโซนคือเก่าครับผม
ใส่ตุ่มก็
มีแต่ไข่ตรงๆครับผมไข่น้อยบ่มีเลยเนาะแม่กิ๊ก
ใส่ตุ่มกระยานประมาณหน่อย
แม่นมันเป็นช่วงคือเมื่อวานนี่ครับผม
บ่ค่อยเห็นปลา บ่ค่อยเห็นปลาพี่น้อง
แต่ก็บ่ทันฮู้ดอกครับรอเบิ่งตอนยามหมดครับ
น้ำนิ่งๆกี้ก็เลยมาเลาะเบิ่งห้างมดน้ำแหน่ เนี่ยออกบ่อหันไข่หนึ่ง
งามครับพี่น้อง พี่น้องงามๆครับสิเก็บไปก่อนครับ
งามอยู่เนาะ
ก็สิพากันย่างหาไปลดไปเรื่อยๆครับแต่เห็นจังแง่บ่เห็นก็คือ บ่ได้แง่นะครับผม
ตะไคร่ล้วนๆ
คือแล้วครับ โอ้พี่น้องลูกออกจากทับแล้วครับ แง่ไข่มดแดงกะเห็นห้างเดียวครับพี่น้องรอหาไสก็บ่มีแถวนี้ครับ ก็เลยสิพากันยามตุ่มครับพี่น้องในเวลาแล้วครับไปลุ้นน้ำแม่กิ๊กอีกคือเก่าครับแม่กิ๊กเตรียมของครับ เริ่มต้นหลังแรกครับผม หลังแรกของการยามครับผมมันเป็นหลังแรกในการใส่ <laughs> เพราะว่ายามซับไปซับมานะพี่น้องมันอยู่ห่างกันแห้ง ไกลบ่งได้ก็ยามมาหันก่อนครับผม
น้ำก็บ่ท่วมตุ่มบ่อ้ายมาใส่
แม่น บ่เกือบบ่ท่วมฮอดอัน
บ่ท่วมปาก
บ่ปากตุ่มก็เกือบบ่ท่วมเนาะเอาเบิ่ง
ตุ่มเลยมีปลาบ่น้ออุ้ย
อุ้ย
อุ้ยงามตัว
โอ้ยงามงามงามพี่น้องงามบู๊ยแมงตะเต่า
ปาด แม่กับเต่ากับปะนั่นปลาขาว
คนครับ
คืออยู่คืออยู่
คืออยู่เนาะ
จ้า ผมน้ำบ่ท่วมตุ่มนี่ตัวละ
โอ้หลังแรกแหกหมานพี่น้อง ก็คืออยู่ครับ
แต่ได้หมกอยู่ หลังต่อไปสิเป็นแนวใด
โมโหแล้วแต่นั้น <laughs> เอาพี่น้องหลังแรก เอาน้ำแข็งใส่เล็กน้อยด้วยครับมื้อนี้
มีน้ำแข็งแหน่เล็กน้อย
เพราะว่าเฮ็ดให้ปลาเป็นสดเนาะโอ้ย
อันตุ่มกับขาน้อยเนาะ
นี่ครับแม่ขี้เต่าเอาปลากังก็มี ปลา
ปลาขาว
งามอยู่ครับผม
ปลาขาวปลาซิวขาว ตุ่มขาพี่น้องหัวปลาซุบอยู่ค่ะตุ่ม
ถ้ามีแมงขี้เต่านี่ตุ่มมาขาดเนาะ
มันหมุนเก่งเด้
อ้าวงามครับผม นี่อีกหลังนึงครับอีกหลังนึงครับ หลังนี้เป็นไหนเนาะนี่ หลังหันกับ เข้นเถินไปแล้วครับยกเลิก
หลังใดก็มิดหลังนี้ก็จะคือกันไหม
มีห้ำกระลายด้วยนี่
เหมือนกันแหละ
เออ
ปลาบ่เขาตก
เออ เอานี่อีกหลังนึงพี่น้อง หลังนี้เป็นไหนเนาะพี่น้อง
ต่างกันบ่บู
แตกต่างกันกับหลังที่แล้วมาพี่น้อง
ไม่ต่างนะ
ทำเหลือใช่ไหม
เหลือ
อ้าว
กุ้ง
กุ้งแน่ซิ่วแน่ครับผม
ปลาหากล้วย
อ้าวเก็บสะสมแต้มครับมื้อนี้
ปลาลากกล้วย
ปลาข่อยครับอันนั้นเนาะ
ปลาหากล้วยกับกุ้ง
กุ้ง เนาะ นี่ครับ อ้าวมื้อนี้
ปลาซิวบ่หลาย
แม่น อ้าว รอลุ้นหลังต่อไปเนาะ
กุ้งฝอย
นี่ครับอีกหลังนึงครับผม ว้ายปลากังตัวหนึ่งบ่ไม่กิ๊ก
แม่น
ครับปลาขาวสองสามตัวพี่น้อง เก็บสะสมไปแล้วครับมื้อนี้
ปลากั้งหนึ่งตัวกับปลาขาว
กุ้งฝอยเล็กน้อยเนาะ
แม่น
นี่ครับ
บักหอยก็มีบ่เอาแล้วบ่
มื้อนี้แม่กิ๊กแกสิแก้มือตกบ่ดอกพี่น้องเอ้ยเป็นแบบนี้
บ่คือบ่คือ
เอ้ารุ่นหลังต่อไปอีกคือเก่าครับ
บ่เป็นตาเจ้า
อันนี้ครับอีกหลังนึงครับผม โอ้ยมื้อนี้แม่กิ๊กบ่ได้ ว้าวๆเว่อร์เลยพี่น้อง มีที่ลี่อยู่
บ่ได้เฮเลยพี่น้องบ่ได้เฮเลย
นี่ครับมีปลาหยังบ่น้อ
ห่วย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยพี่น้อง
โอ้ปลาขาวใหญ่ปลากางใหญ่
ปลาขาวถึงปลากังไงครับผมอ้าว
ห้ามเบิดนี่ต้องแบบนี้ไหม
นี่ครับ
ห้ามบ่มี
สุดยอดเลยหลังนี่พี่น้อง <laughs> อ้าวถือว่าไข่อยู่ครับหลังนี่
ห้ามบ่ยัง ยังเนาะ
นี่ หลังที่ผ่านมาไว้ครับพี่น้องมาตื่นเต้นหลังนี่อยู่ครับเมื่อกี้
นิดนึงหลังนี้
นี่ครับ โอ้ ตัวงามครับ
ปลากางปลาขาวหน่อยเนาะ
แม่น โอ้ยขอทายอยู่ครับ นะครับผม
ปลาลังโกะปลาขาว
ปลาขาวปลาลังโกเนาะ
ตัวใหญ่อยู่ตัวปิ่งใส่ปิ่ง
ตัวใหญ่ ถือว่าหมานอยู่ครับหลังนี้ ถ้าได้ขึ้นหลังนี้ต่อไปก็สิมีหลุนอยู่ครับ นี่ครับอีกหลังนึงครับผม เป็นจังไดล่ะครับปลามันก็เริ่มอึดมองหลายก็หลายอยู่ครับแต่ว่าหังพอกี้ไปบ่เป็นครับมอง ไกลๆพอดีครับผม มีบ่อุ้ย
โอ้
อุ้ยนั่นสวดๆอยู่ตัวพี่น้อง
แม่กิ๊กก็ว่าคือสิเม็ดมีดอุ้ยทั้งกุ้งทั้งปลาอ้าย กุ้งก็งามกุ้งก็งาม้
เอ ยพี่น้อง
จ้ะกุ้งตัวงามๆเนาะอ้ายเนาะ
งามๆเลย เอาหลังนี้เข้าท่าอีกแล้วครับ
กุ้งตัวงามเนาะ
แม่น หางับไปไม่คิดเอาใส่ไว้โอ้ นึกว่าสิบ่ได้ ปลาแล้วครับมื้อนี้
ตัวสีเม็ด
หลังนี้ก็ถืออยู่ครับ
หลังนี่ทั้งปลาทั้งกุ้งพี่น้อง
นี่เนาะ
จ้ะ
โอ้ยปลาหลังโกงามๆเลย พี่น้อง
ทั้งปลาทั้งกุ้งฝอย
นี่ครับ
เกาะอีหลีหลังเพิ่นน่ะเกาะดีๆกุ้งก็ตัวงาม
ปลากระตัวงามเนาะ
จ้ะ
อ้าวมีรุ่นแล้วครับ ไปครับรุ่นอีกหลังหนึ่งข้างหน้าเพิ่นครับผม นี่ครับอีกหลังครับ มีหยังบ่เนาะคือเม็ดอีกคือเก่าแท้ อุ้ยปลากังตัวละครับพี่น้องกับปลาซิ่วเขาเนาะ
มีปลากัง ซิวกับกุ้ง นี่อยู่
เอาไม่คิดเข้าไปโอ้ย เมื่อกี้แขนขาลอยบ่พี่น้องปลาบ่ค่อยตึกตุ่ม
ใช่ว่าอันว่างง่ายอยู่ได้เหรอ
เนาะ
ว่างง่ายของเรามีโต
ตัวนี้เดี๋ยวปลากังอยู่ครับ
กับกุ้ง
ถือว่าไข่อยู่แล้วครับ
ปลากั้งกุ้งซิว
เก็บสะสมแต้มไปเรื่อยๆมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ ซ้ำ ไข่ก็เมื่อวานนะครับผม
ได้หลายกว่าเมื่อวานอยู่
ปลาตัวงามก็วานอยู่เนาะ
ตัวใหญ่กว่า
แม่นปลากังก็ได้เมื่อวานบ่ค่อยได้ครับพี่น้อง
ว่ามีแต่ปลาซิวกับกุ้ง
ไปลุ้นอีกหลังข้างหน้าอีกเรื่อยๆครับผม อีกหลังครับ มีหยังบ่เมื่อกี้ คือห้ามยังหลายคักแท้
หลายคักสิเหลือหยังดอกบ่มีหยังดอก อู้แต่ว่ามี ปลาหยังนี่อะ ปลาหากล้วย
ปลากล้วยมาเอาขึ้นมาเมื่อกี้
เอาของห่มเนี่ยจ้า อะไร เอาสิใส่เอากุ้ง
<laughs>
บ่มีกุ้งซ้ำมีแต่ปลาห้ากล้วย เมื่อกี้ว่าบ่เห็นปลาบ่อนใส่เอากุ้งก็น่าเถื่อไม่กุ้งว่ะ ปลาหากล้วย
ปลากล้วยเนาะ
ปลาหากล้วยกับปลาซิวเขา
แม่ ปลามุกแสบตัวนี้ปลาอูแสบ
แม่นกับกุ้งมีอยู่บ่หลาย
ถือว่าไข่อยู่แล้วครับพี่น้องปลา ไข่กับเมื่อวานนี่เนาะ นี่ครับหลังนึงครับ หลังนี้เป็นไงเนาะหลังนี้
นี่คือสีเถอะก็เสียงหน่อยนึง
นี่บ่ไม่กี่ โอ้งามครับพี่น้องหลังนี้
โอ้ยมีแต่ตัวที่สวยเลย ว่าแต่สีบ่มีเนาะที่เม็ด
โอ้ หลังนี้งามครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอดเอ้าไม่คิด
ว่าแต่สีบ่มีปลาเนาะ
เนาะ
แม่บ่เห็นตัวปลาเลย น้ำใสๆหน่อยเนาะ
น้ำใสๆ มีปลาพี่น้องเอ้ยน้ำเยอะใหญ่ๆบ่ค่อยได้ปลาเลยครับน้ำกว้างๆนี่ที่ละพี่น้องแต่ปลาตัวงามนะครับ
เนาะหมกเสียบด้วยปลาแบบนี้พี่น้อง
นะถือว่าหมานอยู่ครับ
ปลา แบบปลาขาวมนเนาะ
แมน
จ้ะ ใช่แล้วที่จำเป็นลงมาจากตัวหนึ่ง
เอาพี่น้อง เหลืออีกจักหลังเมื่อกี้
หลังหนึ่งบ่หรือสองเลยล่ะ
หลังประมาณหลังสองหลังนี่ครับไปดูน้ำเมื่อกี้ครับเราอีกสองหลังครับผม นี่อีกหลังหนึ่งพี่น้อง หล่นก็เมื่อกี้อีกครับ เป็นไงเนาะน้ำบ่หลายเด้อครับ เป็นว่างบ่ใหญ่ นี่ครับ
เป็นเม็ด อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ
อุ้ยปลากางใหญ่ส้องตัวพี่น้อง
ปลาช่อนกั้งสองตัว
ตัวหนึ่งบ่ใหญ่แห้งตัวหนึ่งใหญ่อยู่ครับ
จ้า
เอาถือว่าหมานนะครับหลังนี้ น้องเมื่อกี้
จ้า
ไปใส่ไกลๆน้ำ ปลากังตัวงามอยู่ครับ นี่ครับหลังสุดท้ายและท้ายสุดของเมกิกหลังสุดท้ายครับผม
สุดท้ายมีอย่างมาเนาะ
นี่หลังสุดท้ายครับ มิด
เม็ดอีหลี
บ่เนาะ
มิด
โอ้พี่น้อง
นี่แต่แม่งขี้เต่า
ปลาแมงขี้เต่าพี่น้อง ว่ามันจักตัวแมงกิ่ง
แม่งขี้เต่า ว้ายเกือบพอ10 โตแล้วอ่ะเอ้ย
ก็พอ10ตัวเนาะ
จ้ามีตัวใหญ่พุ่นนะ เอา จ้า
พี่น้องแมงขี้เต่าครับ มีแต่แมงขี้เต่าด่วนๆเนาะแมงกิ่งเนาะ
แม่น เต่าล้วนๆ เลย คือตัวใหญ่เลย สามล่ะ
โอ้
สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัว เห็นปะ
แปดเสี้ยวๆ เนาะ ขี้เต่าเนาะ
แม่น สอง สี่ หก แปดตัว
ถือว่าการหาอยู่หากินของแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กมื้อนี้ก็ถือว่าหมานแน่อยู่ครับ
พอได้กินคือ
พอได้อยู่ได้กินคือเก่าครับผม เอาพี่น้อง บัดนี้ก็ได้เวลาสรุปผลงานแม่กิ๊กคือเก่าครับผม ว่าแม่กิ๊กหมานส่ำใดครับมื้อนี้ แก้มือก็เกือบตกครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับผม
พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง ประมาณโลหนึ่งนี่แหละจ้ะ
แม่น ถึงปลากั้ง ปลาซิวเขาแน่ ปลาหางแดง ปลาหลังขอนำครับพี่น้อง
หลายกว่าเมื่อวานเนี่ยเนาะ เมื่อวานนี่ประมาณ 3-4 ขีด 4 ขีด ครึ่งโล บ่เกินครึ่งโลเมื่อวานเนาะ
แม่น มื้อนี้ได้โลกว่าๆ อยู่เนาะ
มื้อนี้ได้โลอยู่พี่น้อง
ก็บ่กว่าดอก สิประมาณ 5 โลเนาะ
แม่น
เอา จ้า สรุปว่าหมานอยู่ครับ
หมานพอได้กินจ้ะพี่น้อง บ่หมานหลาย บ่หล่นติ
ไข่มดแดงก็แหย่น้อยหนึ่งครับ ได้บ่หลายครับ ได้ก้อยหนึ่งเนาะ แม่กิ๊กเนาะ
ไข่มดแดงฮังเดียวพี่น้อง ได้ก้อยหนึ่งนี่แหละจ้ะ เอาไว้ลดเด้อจ้ะพี่น้อง ลดอยู่เทิงๆ พุ้นจ้ะ สรุปอยู่ในห้วยในฮ่องเลยเนาะ
แม่น ลงมายามตุ่มกับมดแดงไว้ก่อนครับ ไข่มันครับผม
จ้า แม่กิ๊กก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้แม่กิ๊กเด้อจ้า แม่กิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจ คือเก่าจ้ะพี่น้อง ทุกไลค์ทุกแชร์ก็มีความหมายกับแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กเนาะจ้ะ
แม่นครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่คอมเมนต์
ให้กำลังแรงใจ
กำลังแรงใจพ่อกิ๊กกับแม่กิ๊กเนาะ
จ้า สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าคลิปหน้า ว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังจ้า สำหรับมื้อนี้แม่กิ๊กก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
กลับบ้านเนาะ
กลับบ้านกันครับ
ฝนบ่ตกอีกตามเคยพี่น้องมื้อนี้ มิดอีหลี